ดูดวงเรื่องราวของความรัก เป็นเรื่องของใครนะคะ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ พิมพ์คำมาว่าสาธุก็ได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นคลิปของใครเป็นดวงของใครนะคะ ตัวตนคืออึดอัดรอคอยสถานการณ์อยู่ตอนนี้ ให้สถานการณ์ มันมีมันมันมันมีความอึดอัดอยู่เนาะ ให้สถานการณ์ ตอนนี้สถานการณ์คู่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ คนรักเนี่ยคุณกำลังมีตัวเลือกปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังรู้สึกว่าตัวคุณอึดอัดกำลังเลือกเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอยู่ จะได้เจอคนที่ถูกใจนะ เจอคนที่ถูกใจ แล้วเหมือนเหมือนเหมือน ต่างคนต่างมี อ่ามีตำหนิกันมาก่อนหน้านี้นะ ที่จะได้เจอนะ แต่อดอัดอดทนว่าจะเลือกอะไร สถานการณ์การเลือกของคุณตอนนี้คุณจะเลือกได้ อดีตคุณเป็นยังไงคุณถูกแทงข้างหลัง ถูกแทงข้างหลังมา แล้วคุณก็เหมือนหายดีแล้วล่ะ เหมือนหาดีหายดีนะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เหมือนไปที่ไหนก็บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าขอให้เจอเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณให้ได้เจอคู่แท้นะ สิ่งที่สิ่งที่คุณไปจัดการและมุ่งมั่นน่ะ คือขอให้ชีวิตชีวิตคุณกำลังจะมีความเป็น The Sun จะมีความสุขสมหวังกับความรักแท้นะ แล้วก็ The Moon อนาคตคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะไปต่อกับใครได้ แล้วก็ หัวคุณคิดอะไร เพราะว่าอนาคตเหมือนคุณกลัว คุณกลัว คุณกลัวจึงทำให้คิดว่าต่อสู้กับสถานการณ์นะ ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า ดังนั้นน่ะไพ่สรุปว่าคุณกา ตอนนี้คุณเหมือนหายดีรักตัวเองอยู่ในความคิดอยู่ในมุมของการที่รักตัวเองเป็น แล้วก็ judgment ในใจ ปลุกวิญญาณคุณให้ ดีขึ้นหมายถึงคู่รักอดีตชาติที่คุณจะเจอ คุณกำลังจะเจอในคลิปนี้ คนที่ฟังในคลิปนี้กำลังจะเจอคู่รักแท้ คู่รักแท้จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ในไม่ช้า เขามีลักษณะ มีตำหนินะ เขาเคยผ่านความรักมาก่อนนะ เป็นตำหนิอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้ หรือเคยถูกทิ้ง แต่เขาเป็นคนดีนะ เขาเคยเขาเป็นคนดี เขา อาจจะถูกทิ้งมาก่อน คุณเนี่ยแหละที่กำลังอึดอัด อ่ารอคอยเนี่ย และอีกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ประทานให้คุณนะได้พบสุขสมหวังกับรักแท้ด้วย ถ้าอนาคตคุณคิดว่า มีความกลัวนะ อนาคตคุณไพ่บอกว่าคุณมีความกลัวว่าจะไปต่อไม่ได้นะ กับคนรักหรือต่อต้านต่อสู้ เพราะว่าจิตใจคุณอะ มันเหลือแต่วิญญาณอะมันเหมือนแบบเหมือนถูกทิ้งถูกทำลายทำถูกให้แช่แข็งถูกฝังไว้ในศพซึ่งไร้วิญญาณซึ่งไม่คิดว่าจะมีรักได้ใครอีกเหมือนความชินชามันเกิดขึ้นในหัวใจเพราะถูกกระทำถูกแทงข้างหลังมาเกี่ยวกับเรื่องรักเรื่องราวความรักในอดีตตอนนี้คุณอึดอัดรอคอยสถานการณ์ตัดสินใจ แล้วเพราะว่าคุณจะต้องเตรียมตัวแล้วนะคุณจะได้พบคู่แท้เป็นคู่แท้ The Sun มีครอบครัวรักและที่จริงใจกับคุณ ฟันบอกได้เลยว่ามีความสุขกับรักนี้แน่นอนในที่คุณจะเจอเนี่ยที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เนี่ย บอกได้เลยเป็นรัก The Sun เป็นรักแท้เป็นรักที่บริสุทธิ์เป็นรักที่มีการแต่งงานมีทุกอย่างมี คือจะทำให้คุณฟื้นฟูจาก จิตวิญญาณอันเหมือนผีตายซาก เหมือน คนที่แบบ ไม่เชื่อในความรักอะไรเงี้ยเหมือนก็เพราะถูกแทงข้างหลังมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้รู้สึกคุณไปบนด้วยไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วแก้บนด้วยนะหรือแก้บนไปแล้วหรือบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีโดยที่เราแค่มีธูปเทียนหรือการไหว้พระอะไรเงี้ยถวายเหมือนคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆมารู้สึกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณเป็น The Sun สุขสมหวังกับรักแท้นะในเร็วๆนี้เป็นรักแท้แน่นอนเขามีลักษณะตำหนินะเป็นเป็นคนรักที่เคยเคยมีเขาเรียกเขาเรียกถูกทิ้งมาเหมือนกับคุณอย่างนี้แหละอะไรอย่างนี้เลยนะคะเหมือนเป็นคนดีเหมือนคุณนี่แหละแล้วถูกทิ้งมาเหมือนคุณนี่แหละก็คือแบบเขาเป็นคนดีนะจ้ะ